นี่นะครับวันนี้ระบบปลวกก็เรียบร้อยแล้ว และระบบท่อน้ำทิ้ง อ่าเป็น ท่อ อ่าระบบห้องน้ำอะไรก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมาเช็คดู หรือก็กบดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปลงที่ คูน้ำด้านหน้านะครับด้านหน้าอาคาร งานระบบก็เสร็จไปเมื่อวานนะครับ นี่ก็ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะครับ ห้องซ้ายมือครับก็ขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ชั้นสามด้วย เดี๋ยวนั้นว่างานระบบคือสำเร็จแล้วนะครับที่เหลือก็กลบดิน ปิดนะครับได้วางแผ่นพื้น